เป็นร้านชาบูที่มีบุฟเฟ่ต์แซลมอนกุ้งดองแบบไม่อั้น มาพร้อมหมูกรอบฮ่องกงแบบนี้ เป็ดย่างไก่ฉ่ำๆก็มี ราคาเริ่มต้นที่ สองเก้าเจ็ด รวมเครื่องดื่มรวมของกินเล่น จะบอกว่าที่นี่เป็นร้านชาบูของระยองที่ขับรถผ่านเมื่อไหร่คนก็แน่นตลอด แล้ววันนี้เขาเพิ่มเมนูแซลมอนมา เป็นร้านบุฟเฟ่ที่โคตรหลากหลายเลือกกินได้ไม่อั้น จัดเสิร์ฟแบบทำสดทำใหม่แบบจานต่อจาน ทางนี้คือไม่รอช้าพอได้ข่าวว่าเขาอัปเกรดเป็นเมนูแซลมอนเพิ่มเข้ามา ขอกดสั่งมาแบบเต็มโต๊ะ และที่ร้านมีทั้งหม้อชาบูและหม้อปิ้งย่าง สายเนื้อแบบดั้งเดิมเขาก็ไม่ลดคุณภาพอาหารฮ่องกงเขาก็พร้อมเสิร์ฟ
ฟิล
แต่ถ้าชอบแซลมอนนอร์เวย์แบบไม่อั้น ก็เลือกจัดหัวละ สี่เก้าเจ็ด ได้เลย รวมน้ำรวมทุกอย่างแล้วไม่บวกเพิ่ม ซูชิก็มาแบบหน้าแน่นๆ จะเป็นกุ้งสับกุ้งเด้ง หรือว่าจะข้าวหน้าเนื้อ ก็สั่งได้เลยแบบตามใจชอบ และเนื้อบางส่วนและผักสดก็สามารถหยิบได้เองแบบไม่ต้องสั่ง จะเป็นเป็ดย่างหมูกรอบฮ่องกงก็สามารถสั่งได้ไม่อั้น คือมันกินแบบเพลินมาก ไม่รู้ว่าเคยเป็นกันไหม อารมณ์แบบเลือกกินไม่ถูกไม่รู้จะกินอะไรดี แล้วกุ้งดองอันนี้ก็ทำถึงทำเกิน มันกินเพลินจนอยากไปถามเจ้าของร้าน มีเมนูเยอะขนาดนี้แต่ให้จ่ายไม่ถึงใบม่วง พวกพี่ยังไหวอยู่ใช่ไหมเนี่ย จะเป็นประเภทเนื้อเอยใดๆเอยก็ยังสามารถสั่งได้หมดสั่งได้ต่อเนื่อง เอาจริงนะ เป็นหนึ่งร้านที่มีทั้งแซลมอน ทั้งชาบู ทั้งปิ้งย่าง อยู่ในร้านเดียวกันนะแก คือไม่ต้องไปกินที่ไหนไกล ระยองคือทำถึงทำเกินไปมาก เมนูของกินเล่นซาลาเปาทอดของหวานไอศครีมใดๆก็มีหมดนะ ทางนี้มัวแต่สนใจของคาวไม่ทันได้มองของหวานเลย เอาเป็นว่าที่นี่เขาจะมีทั้งหมด สาม ราคา สองเก้าเจ็ด สามแปดเจ็ด และ สี่เก้าเจ็ด ที่มานะชาบูนะ